ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สนใจ
Alguém fala pra ela, fez a maior intriga. A minha mina é braba, quer acabar com a minha vida. Não posso ir em casa porque o bicho vai pegar. Então vou ficar com a outra até ela se acalmar.
ตอบอีกข้อหนึ่งไก่ไหวไหมครับ
ไหวครับ
ไหวครับโอ๊ยเลย ถ้าไก่จะตอบอีกข้อหนึ่งไก่ไหวเนาะ
ครับ
ไก่ไหวไก่เอาโจทย์ง่ายๆเลยแต่ขอเป็นหลักร้อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อู้อ่านว่าอะไรครับไก่อ่านดังๆสิ ตัวนี้อ่านว่าอะไร
565ครับ
ครับถูกต้องครับอันนี้เครื่องหมายอะไร
เครื่องหมายลบครับ
เครื่องหมายลบแล้วมันมีจุดสองอันเนี่ยจุดสองอันอยู่ข้างบนกับข้างล่างเนี่ย
หารครับ
เครื่องหมายหารหารด้วยอะไรครับ
ห้าครับ
หารด้วยห้าอ่ะ วิธีทำขั้นตอนแรกคือทำยังไงก่อนครับ
ทำบ้านครับ
สร้างบ้านขึ้นมาเลยอะไรอยู่ในบ้านครับ
565ครับ
565อยู่ในบ้านอะไรอยู่นอกบ้านเอ่ย
5ครับ
5อ่ะวิธีทำ5คูณอะไรแล้วได้5
55ครับ
5 5 25โอ้5อะไรได้5ท่องแม่สูตรคูณสิ
51
5 1เป็น5ดังนั้นใส่1ข้าง บน
บน
ใส่5ข้าง
ล่าง
ล่างเสร็จแล้วมาทำอะไรกันสองคนนี้มาทำอะไรกัน
ลบครับ
ลบกัน5ลบ5เหลือ
0
0ครับชักอะไรลงมา
6
ชัก6ลงมาครับ5คูณอะไรได้6เอ่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเอาใกล้เคียงครับแต่ไม่ให้เลย
51ครับ
5 1เป็น
5
ลบกันเหลือ
เหลือ 1 ครับ
6ลบ 5เหลือ ถูกต้องครับอะไรลงมา
ชัก5ลงมาครับ
ชัก5ลงมาเวลาชักลงมาต้องชักลงมาเสมอกับ1โอเคไหมครับ5คูณอะไรแล้วได้15ท่องสิท่องแม่สูตรคูณสิลูก
5 1เป็น5 5 2เป็น10 5 3 15 5 4 20 5 5 25
เฮ้ย 5อะไรได้15เลยแล้วนะ
5 3
5 3ได้
15ครับ
15 15ลบ15เหลือ
0ครับ
0ดังนั้นข้อนี้หาลงตัวไหมครับ
ลงตัวครับ
ลงตัวตอบอะไรครับตอบดังๆให้ครูชื่นใจสิครับ
113ครับ
113ผู้เก่งมากเลยสุดยอด ภูมิใจมากเลย เดี๋ยวเติ้ลข้อต่อไปเติ้ลเอามาไฟกับ เติ้ล เติ้ล where are you Hi Hi เติ้ล เติ้ล เติ้ลเติ้ลเติ้ลเราเอาโจทย์แบบยากๆเลยเนาะเราเอาแบบแม่ ดีไหม วิธีทำขั้นตอนแรกทำยังไงครับ
สร้างบ้านครับ
สร้างบ้านเลยนี่อะไรอยู่ในบ้านครับ
189ครับ
189อยู่ในบ้านครับจากนั้นอะไรครับ
9ครับ
9อยู่นอก บ้าน
บ้าน
9คูณอะไรเราได้1 9 1เป็น9โอ้ my god เลยแล้ว9 1เป็น9มันเลย9 1เป็น9อ่ะ1มันน้อยกว่า9ก็แสดงว่าเราจะต้องนับอีกหลักถัดไป9อะไรได้18ครับ เป็น9 1เป็น
92ครับ
9 2 18ใส่2บนเลขอะไร
เลข8ครับ
ใส่2บนเลข8ถูกต้อง9 2ได้18เสร็จแล้วลบกันเหลือ
0ครับ
0ชักอะไรลงมาครับ
9ครับ
ชัก9ลงมา9คูณอะไรแล้วได้9อุ้ยง่ายมากเลย
1ครับ
9 1เป็น9ลบกันเหลือ
0
0ดังนั้นข้อนี้ หรือว่ามีเศษครับ แล้วมีลง ข้อนี้หาลงตัวไหมเอ่ยหาลงตัวหรือไม่มีลง
ลงตัวครับ
อ๋อ หาลงตัวตอบอะไรครับตอบตอบอะไรเอ่ย
ตอบ21ครับ
21เก่งมากครับหอมน้อยจ้า